สวัสดีครับนะอยู่กับ Ahbout Channel ใน Vlog ครัวหลังบ้านนะครับ เราก็ยังอยู่กับเมนู Street Food Korea นะหรือว่า Street Food เกาหลีอยู่นะวันนี้เมนูที่ทำก็คือ Cheese bacon kimchi roll นะครับเป็น นะดูในคลิปของช่องเกาหลีมานะเป็นอาหาร street food ของเกาหลีนะครับ ก็ลองมาดูว่าวันนี้จะรอดหรือร่วงนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ทำชีส dog ไปนะก็ มาลองลุ้นกันว่าจะสำเร็จไหมครับวันนี้นะโอเค ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับโอเคอ่ะพร้อมแล้วก็ไปดูกัน อ่ะส่วนผสมวันนี้นะครับ ก็มีนี่ชีสพระเอกของเรา ไม่ใช่ชีสนี่ <laughs> แล้วก็ Bacon นะครับมันก็จะมีสองส่วนเป็นส่วน roll ก็คือจะเป็นตัว Bacon กับชีสนะถ้าใครเคยเห็น แล้วก็ตัวไส้ตัวไส้ก็จะมีสองแบบก็คือ มีกิมจิกิมจินี่เรา ซื้อมาแล้วไม่ต้องห่วง แล้วก็หอมหอมเนี่ยต้องไปผัดก่อน แล้วก็ใบโอบะ นะครับ ส่วนผสมก็ประมาณนี้ จริงๆมันมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำที่ทา ที่ทาด้านนอกระหว่างทอดระหว่างย่างนะครับ แต่ว่ามันยุ่งยากมากก็เลยไม่ทำนะตัดออกไป ถ้าใครอยากทำก็เดี๋ยวไปลองดูใน channel ครัวเกาหลีของเขาก็ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับผม โอเค พร้อมแล้ว ไป go โอเค ก็หั่นหอมไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวใส่ในกระทะเลย นี่กระทะก็ร้อนแล้วนะครับ มีสองส่วนนี่ที่หั่นเมื่อกี้ใส่ไปเลย ก็ผัดจน ให้มันนิ่ม อ่ะโอเคก็ หอมก็เริ่มนิ่มแล้ว เราก็จะปรุงรสกันก็ตาม นี่เลยนะชอบยังไง เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะเขาดูว่า ว่าเขาปรุงยังไงนะเขาไม่ได้เขียนไว้ว่าใส่เท่าไหร่ นะครับเราอยากได้รสชาติไงเราก็ ปรุงไปเลย นะ ประมาณนี้แหละน่าจะพอละ นะ น้ำมันงา เพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงโอเค เอาประมาณนี้ นะสำหรับใครที่อยากได้รสชาติไงก็ ปรุงได้ตามสะดวกเลยนะเราก็ผัดต่ออีกหน่อยนึงให้มันนิ่มขึ้นอ่ะโอเคหอมก็เริ่มสุกแล้วก็นิ่มแล้วเราก็จะยกลงนะแล้วก็พักไว้ก่อน นะก็ส่วนเมื่อกี้ก็ปรุงรสอ่ะก็ตามใจเลยนะว่าชอบรสแบบไหนก็ปรุงไปได้เลย นะครับเพราะว่าในนั้นมันไม่ได้มีให้สูตรอ่ะนะเป็นเหมือนแบบ เขาไป ถ่าย street food ให้ดูเฉยๆนะ เราจะมีสูตรตาม ช่องอื่นๆก็ได้นะแต่ผมก็ใส่แค่นี้แหละนะกินแค่นี้ นะว่ากิมจิอะไรมันก็น่าจะมี รสชาติอยู่แล้ว อ่ะในตัวไส้หอมผัดนะเดี๋ยวเก็บไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราต่อไปเราจะมา ม้วนกันนะม้วน ตัว Bacon นะ อ่ะไส้ก็จะมีนี่ตัวกิมจินะที่ซื้อมา อ่ะก็ ก็แล้วแต่ใครชอบของเจ้าไหนก็จัดการได้เลย ก็เลือกมาได้เลย สำหรับกิมจิชีสก็เป็นชีสแผ่น อันนี้เชดดาร์ชีสนะครับ นะก็ยี่ห้อไหนก็ตามสะดวกแล้วก็ Bacon เขาใช้ประมาณ สี่ถึงห้า แผ่น น่าจะใช้สักห้าแผ่น กิมจิก่อน กิมจิ เออ นี่แล้วก็ตามด้วย ใบโอบะ ก็หัวหอม โอเค สุดท้าย ชีส โปะเข้าไป ก็ โอ้นะครับ โอเค ไส้แตก มาชิ้นที่สองนะครับนะจะดู ดีขึ้นหรือเปล่า ชิ้นที่สอง อาจจะต้องแบบ ให้มัน แน่นๆนิดนึง บีบ บีบให้อยู่ ในใบโอบะ ชีส ก็ได้ประมาณสี่ชิ้นนะครับสำหรับ Bacon เมื่อกี้นะห้าร้อยกรัมนะก็คือใช้ห้าชิ้น ใช้ Bacon
ห้าแผ่นต่อชิ้น
ห้าแผ่นต่อชิ้นโอเคนะครับก็จะได้ประมาณสี่ชิ้น นะ โอเคถ้าให้แนะนำก็เลือก Bacon ที่แบบหนากว่านี้หน่อยก็จะช่วยให้เรา ม้วนง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะไปแช่เย็นไว้ก่อนก่อนทอดนะเพราะว่ามันจะได้เซ็ตตัวเวลาทอดมันจะได้ ไม่แตกนะเดี๋ยวนี้ผมจะลองทอดเลยนะอาจจะ เสี่ยงแตกนิดนึงนะครับ อ่ะเราก็จะลงกระทะนะครับ โอ้ น่าจะสำเร็จนะอันเนี้ย โอเคสุดยอดในวันนี้ สำเร็จนะครับสำหรับ Korea Street Food Cheese bacon kimchi roll นี่ไม่แตกด้วยนะ อ่าโอเคหน้าตาดูดีมากนะไม่เหมือน <laughs> ชีสด็อกอันที่แล้ว นะครับผมเดี๋ยวเราลองชิมดูซิ ว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาลอง ชิมดูกันนะครับ จริงมันก็น่าจะอร่อยตัวมันเองแล้วแหละนะทั้งกิมจิทั้ง ชีสทั้ง ผัดหอมนี่นี่ก็จะประมาณนี้โอ้มีใบเออลืมไปมีใบโอบะด้วย เออตัดตรงกลางนิดนึงแล้วกัน เพื่อ กินตัวที่มี ใบโอบะนะแบบของจริงๆเขาอ่ะแบบเขาจะมีทาน้ำซอสแบบน้ำซอส ที่แบบต้มกับสารพัดเครื่องเทศเลยอ่ะ นี่นะโอเค ยินแผ่นมา โอเค อืม บอกไม่ถูกเหมือนกัน บอกไม่ถูกเหมือนกันนะก็แต่ก็มีรสกิมจิอ่ะ แล้วก็มีชีสนะก็ใครถ้าอยากได้กรอบๆก็ทอด Bacon ให้นานกว่านี้หน่อย นะครับ รวมแล้วก็น่าจะชิ้นเดียวนะเพราะว่า มันค่อนข้างเยอะนะทั้งชีสทั้งไอ้นี่ ทั้งชีสทั้ง Bacon นะครับแต่มีผักตัดเลี่ยน ก็โอเคช่วยได้นะครับผม โอเคสำหรับบล็อกนี้นะครับครัวหลังบ้านก็ถือว่าสำเร็จนะนี่ Korea ไม่ใช่ cheese bacon kimchi roll นะนี่ออกมาหน้าตาดูสวยงามนะสำเร็จไปด้วยดีนะแต่ว่าเกือบจะดีละนะเมื่อกี้ระหว่างทำอยู่ ลืมใส่พริกไทย <laughs> นะลืมใส่พริกไทยลงไปโอเคนะว่างๆใครก็ไปลองทำกินดูได้นะครับก็ ไม่ไม่ยากมากนะถ้าเทียบกับชีสดอกนะก็ถือว่าโอเคนะถ้าผมทำได้ เพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยครับคลิปหน้าไปทำอะไรนะฝากติดตามด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย